นะครับแล้วก็ มีความเป็นอยู่
อายนะคะสบายๆเพราะว่าพวกเรานะคะก็มาต้อนรับยูนะคะกับการพัฒนาเมืองพะเยาค่ะเข้าสู่ระบบสื่อมวลชนวันนี้นะคะที่จะมาทำข่าวนะคะการทำ
นะครับเรียนท่านนายก สโมสรไลออนแล้วก็ ประธานโอท็อปด้วยนะครับแล้วก็ครับรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนี้พร้อมด้วยกับทางคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดพะเยาได้ Smart City นะครับ Smart City คือความหมายก็คือประสิทธิภาพ และอัจฉริยะ นะครับผลักดันนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่7เรื่อง มีการเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวมันมีการเติบโต ที่มากยิ่งขึ้นและดียิ่งขึ้นการในเรื่องของ พลังงาน หรือ smart ในเรื่องของ environment หรือสิ่งการจัดการในเรื่องของคุณภาพชีวิต สุขภาพมีสุขภาพที่ดีนี่คือ smart living ความรู้ที่มากยิ่งขึ้นมีทักษะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนำไปสู่ ในเรื่องของการขนส่ง หรือที่เรียกว่าถามว่า พะเยาเราจะทำเรื่องอะไรบ้าง
เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนได้รับทราบนะคะท่านแรกขอเรียนเชิญ
การค้าจังหวัดพะเยานะครับก่อนอื่นก็จะขออนุญาตพูดถึงอยู่ภายใต้นโยบายของหอการค้าไทย นะครับซึ่งหอการ ทันสมัยสู่ยุคของ
เมืองนะฮะมีสองมุมก็คือว่าเราจะฟื้นฟูใช้รูปเนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมที่โคกับทางม.พะเยา นะครับ
ศึกษาเรื่องการกลไกการจัดตั้งบริษัทพัฒนาเมืองนะครับในนามมูลนิธินะครับแต่ปากช่องเนี่ยยังไม่เกิดนะครับก็หวังว่าพะเยาเนี่ยจะ
ไปให้รับทราบก่อนว่าคำว่า YEC เนี่ยมันมาจากไหน ว่าผู้ประกอบการ แล้วก็ Chamber of Commerce ก็คือหอการค้า
นะครับ ก็บริษัท Potential เนี่ย เดี๋ยวผมขอเล่าภาษาอังกฤษจริงๆวันนี้ท่านจะมาด้วยตัวเองแต่ว่าพอดีท่านไม่สบายก็
สี่ท่านเนี่ย อธิบายให้ทุกท่านทราบแล้วว่า Smart City มันคืออะไรของ part ของที่เป็นองค์กรเนี่ยก็อย่างถ้าเราเข้าใจง่ายๆก็
นะคะท่านณรงค์ชัยสุทธิกุลบุตรนะคะประธานหอการค้าจังหวัดให้กับพิธีลงนามในครั้งนี้ด้วยนะคะ สุดยอดเลยว่าเข้มแข็งมากๆนะคะจากพวกเรากลุ่มเล็กๆนะคะแต่ว่าเราจะสุดยอดเลยจริงๆค่ะ โอเคแล้วก็ จังหวัดพะเยานะคะเดี๋ยวอยากให้ท่านแกะเลยนะคะเพราะว่าชิ้นนี้เป็นเหมือน smart
ได้รับความร่วมมือภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทบิสนะครับ Potential นะครับมูลนิธินะครับ นวัตกรรมนะครับที่เป็นกลุ่มในการพัฒนาเมืองพะเยาของเราแล้วก็มีทางน้องๆ YEC นะครับแล้วก็ รวมถึง การมาเป็นสักขีพยานนะครับ ในส่วนของทาง CDO นะครับที่วันนี้จะมาขับเคลื่อนนะครับว่าให้พะเยาไปสู่ในเรื่องของ Smart City นะครับอย่างที่บอกว่าอย่างที่เรียนได้ว่าวันนี้มันคือการ Kick Off นะครับซึ่งการที่เราจะผลักดันจังหวัดพะเยาให้เป็น Smart City ให้ได้เนี่ยมันจะต้องมีภาคีเครือข่ายที่เยอะกว่านี้นะครับที่เราจะต้องขยับเป็นองคาพยพนะครับวันนี้นะครับในส่วนของภาคเอกชนในจังหวัดพะเยานะครับเราก็อยากจะเรียนเชิญนะครับที่ทุกท่านนะครับเข้ามาเป็นร่วมเป็นทีมเดียวกันเป็นทีมพะเยาพัฒนาเมืองนะครับเพื่อนำไปสู่จังหวัดพะเยาไปสู่ในเรื่องของ Smart City